เอาหนึ่งสองสาม เฮ้ย
เอาหยุดแล้วแต่ท่านไม่หยุด
เครื่องเล่นแรกเริ่มที่เบาๆกันก่อนครับ เลยนั่งตัวตรงๆนะนั่งตัวตรงๆ เอาไปไปไป เป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ
เป็นลม
กิ๊กครับ ครับไปไป ไป
เก๊ก I know I would be nothing without you.
ไอ้นอนเดียบเลยนอนเดียบเลยนะนอนเดียบเลย ไปนอนเดียบ ไปนอนเดียบเลยไปนอนเดียบเลย
ตัวนี้น่ากลัวสุด เหมือนจะดูดวิญญาณเราออกไปเลย
อันนี้ชื่ออะไร
เธอยาวขนาดนั้นเลยเธอยาวก็ดิน เธอเอารถดินดันเลยใจเรารถดินดันเลย
ไม่ลงไปคนเดียวไป
ยาวรถดันเลยใจ ไปซึ่ง ลงมาแล้วลงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มันไม่ลง มันไม่ไหล ไม่ไหล
นะ นะ นะฉันเชียร์อยู่ อยู่ อยู่ถ้ารักก็ลองดู
อันนี้สวนน้ำอะไรนะ Black Mountain ไปสวนน้ำนาวาคนเต็ม ไม่ไหว มานี่ เก๊ก เฮ้ย ได้เลย เฮ้ยนี่เร็วเร็ว นี่ก็ได้เลยนี่ก็ได้เร็ว
ที่น้ำตกมันด้วย
เสร็จแล้ววันนี้กลับกันแล้วครับ กลับก่อนเดี๋ยวมาใหม่ไม่ไหวแล้วตัวเขียวปัดปัด
เปิดปุ๊บหยุดลงพอเลย
บาย